เรื่องราวของของกินกันต่อไปตลอนกินกันให้อิ่มพุงกางกันไปเลยเป็นเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใจบุญสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวไปปักหมุดกันเลยที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
โอ้โฮ ครับ ชัยนาทนี่นกใหญ่
อย่างที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านใจบุญเพราะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่70
ครับ
ปีขึ้นไป ฟรีทานฟรีไม่เสียตังค่ะ
ฮะ
นี่ร้านนี้อายุ70 ปีอัพกินฟรี
จัดไปแบบฟรีๆ
ใช่แล้วผู้สูงอายุชาวจังหวัดชัยนาทก็พากันเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีชื่อร้านว่าครัวก๊ะเตี๋ยว-บ้าบอลนะคะอยู่ภายในซอยบ้านกล้วย1ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบนถนนชัยนรงค์อำเภอเมืองชัยนาทค่ะ
อ๋อ ครับ
หลังจากที่
น่าจะชอบทีมฟุตบอลนะ
ใช่คุณพี่วิเชียรสมศรีอายุ48 ปีเจ้าของร้านเนี่ยน่าจะชอบบอลมากอย่างที่คุณชนะบอก
ก็นี่ไง จังหวัดชัยนาทก็ ทีมฉายานกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิล
เนี่ยแหละเจ้าของร้านเขาก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษเอาใจผู้สูงอายุด้วยการรับประทานฟรีนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างก็มีก๋วยเตี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แซ่บหมูแซ่บเนื้อมีนะ พอดีทางร้านเรามีจัดโปรโมชั่น พิเศษเฉพาะผู้สูงอายุ ก็คือผู้สูงอายุจะมีพระคุณต่อทุกๆคนอยู่แล้ว ผมก็เลยมีโครงการว่าจัดโปรโมชั่นให้ผู้สูงอายุทานก็คือทานฟรีนะครับ ทานฟรีใคร เกิน70บ้างครับ ใครเกิน70บ้าง70
คุณยาย
คุณยายเท่าไหร่ครับตอนนี้
เกิน80ค่ะ
80นะครับ
80
แล้ว
<chuckles>
น่ารักดี
แหมแต่
ต้องดูบัตรประชาชนนะคะ
แหมมีแอบ ฮาๆนิดหนึ่งตรงที่ว่าพอบอกใครเกิน80ไม่ยอมยก
ใช่ ไม่มีใครกล้ายกมือเลยเอากันแค่70พอแล้วกันไม่ต้องเกินหรอกนะคะโปรโมชั่นนี้ก็ทำเอาบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยชื่นชอบนะคะได้รับการขนานนามเลยว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกตัญญูค่ะเมื่อใครที่เข้าไปอุดหนุนแล้วก็จะได้เห็นภาพความประทับใจแบบนี้แบบที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ชื่นชมในแนวคิดของพี่เจ้าของร้านเขาด้วย
ครับ ครับ อืม
รู้สึกก็ดีใจสิคะชอบใจที่ทานฟรี <laughs> แล้วอร่อยด้วยครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
โปรโมชั่นแบบนี้ชอบไหมฮะจะมาทานจะมาทานอีกไหมครับหลังจากนี้
มาสิคะก็จะมาเกือบทุกวันเลยค่ะว่าง
ที่จริงถ้าจะถามก็ดีใจแต่อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงเจ้าของร้าน กลัวจะไม่ได้กำไรเพราะวันนี้เราเนี่ยเราชนะในเรื่องอายุหมดเลยเนี่ยไม่รู้ว่ากี่พันปี
<laughs> คุณยายน่ารักมากบอกว่า
แหม ใจดีใจดี
จริงๆก็อยากจะมากินทุกวันแต่ก็เป็นห่วงเจ้าของร้าน
ครับ
<laughs> คือกลัวจะขาดทุนซะก่อนนะคะ
คือมาวันแรกๆอาจจะต้อนรับดีพอมาบ่อยๆอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ว่าจะฝากท้องอยู่ร้านนี้เลย
ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปห่วงดูแล้วพี่เจ้าของร้านท่านจะใจดี
ใจดีแน่นอนนะคะส่วนผู้สูงอายุที่ไปรับประทานกับครอบครัวนะคะก็จะนำไปเป็นส่วนลดจากราคารวมของอาหารทั้งหมดได้ด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนี้คุณพี่วิเชียรเขาบอกเลยว่าเป็นการแสดงความรำลึกนะคะในพระคุณของผู้สูงอายุทุกคนเลยที่เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนในครอบครัวนั่นเองนะคะช่วยดูแลประคับประคองสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขมั่นคงมาจนถึง
มาฝากท้องทุกวันได้ ครับ
รุ่นหลังแบบเราๆนี่แหละค่ะประกอบกับในยุคปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะมักเห็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่ถูกละเลยนะคะถูกทอดทิ้งจากลูกหลานก็เลยอยากจะช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นการแบ่งปันกำไรคืนให้กับสังคมนั่นเองนะคะ
ครับ โอ้โฮดีมากๆเลย
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกตัญญูจริงๆปรบมือให้กับคุณพี่วิเชียรหน่อยโอ้โห
ครับ สุดยอดมากเอาล่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพาคุณชนะไปทานเลยนะคะจะได้ทานฟรี
อะ มันยังไม่ถึงครับ <chuckles> ยังไม่
ก็พรุ่งนี้วันเกิดคุณไม่ใช่เหรอ
ถึงเกณฑ์ที่จะไปทานฟรี ยัง
เหรอ
ไม่ถึงวันเกิด <chuckles> โธ่
อ๋อนึกว่า 69 แล้วพรุ่งนี้ 70ขอดูบัตรประชาชนหน่อยไม่เชื่อ
เอ๊ยใจเย็น วาย <laughs> โอ้โฮ ดูหน้าดูตาสิออกจะหนุ่มขนาดนี้
ก็ดูจากหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ว่าจะพาไปทานแล้วนะ
นี่เป็นไงเป็นไงยิ่งซูมยิ่งเห็นริ้วรอยพอแล้ว
โอ้โห ค่ะ
<chuckles> โธ่เอ๊ยเดี๋ยวเขาก็ทายถูกว่าเลขอะไร
อันนี้เป็นอารยธรรมโบราณ
<chuckles>